ได้แรงบันดาลใจมาจากตอนที่พี่เน่ไปเซี่ยงไฮ้ค่ะ วันนี้ค่ะพี่เน่ก็เลยจะมาแชร์เป็นเมนู chestnut ลาเต้กันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ พี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆเลยค่ะ บอกก่อนเลยนะคะว่าเมนูนี้นะคะพี่เน่ได้ inspiration นะคะ หรือว่าได้แรงบันดาลใจมาจากตอนที่พี่เน่ไปเซี่ยงไฮ้ค่ะ ก็คือพี่เน่ได้ชิมเมนูเมนูหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเมนู chestnut ลาเต้ค่ะ พอชิมแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันอร่อยมากเลยนะคะ มีความหอม มีความหวาน มีความมันค่ะ พี่เน่ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้นะคะ วันนี้ค่ะ พี่เน่ก็เลยจะมาแชร์เป็นเมนู chestnut ลาเต้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่พี่เน่จะใช้กันวันนี้ก่อนเลยค่ะ ว่าวันนี้พี่เน่จะมาทำเป็น chestnut ลาเต้ให้อร่อยๆได้ยังไงบ้างนะคะสำหรับ chestnut นะคะ chestnut ก็คือเกาลัดนั่นเองค่ะ เกาลัดเนี่ยค่ะพี่เน่ก็คือซื้อมาแบบที่เขาคั่วใหม่ ๆนะคะ จริงๆแล้วถามว่าถ้าเราจะใช้เป็นเกาลัดที่เราแบบที่ที่เขาแบบขายเป็นถุงที่ปอกสำเร็จรูปอย่างเงี้ยได้ไหมก็บอกว่าก็อาจจะได้ค่ะ แต่ว่าคือลองมาแล้วนะคะ ความหอม ความมัน ความหวานของเกาลัดอะค่ะถ้าหากว่าเป็นแบบที่เขาคั่วใหม่อะค่ะ แล้วเราเอามาแกะเปลือกเองเนี่ย ก็คือจะได้ความหอมความหวานความมันมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้เราใช้เป็นเกาลัดที่คั่วใหม่ๆ แล้วเราก็มาแกะเปลือกเอานะคะ อันนี้ค่ะพี่เน่ใช้เกาลัดอยู่ที่ สามร้อย กรัมนะคะ ตอนนี้ก็คือเรียกว่าแกะมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะความหวานมันที่พี่เน่จะใส่มาในเมนู chestnut ลาเต้นะคะ นั่นก็คือเราจะใช้เป็นคู่นี้เลยค่ะ ก็คือข้นจืด Teapot Extra นะคะอ่าตัวนี้ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นพระเอกของเราเลยนะคะ ที่พี่เน่ก็จะใช้อยู่ประจำค่ะ แล้วก็ข้นหวาน Teapot ค่ะอ่าอันนี้ก็จะเป็นนางเอกนะคะ ที่เราก็จะใช้กันอยู่ประจำเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมีใช้สองตัวนี้นะคะ มาเพิ่มความหวานความมันให้กับตัว chestnut ลาเต้ของเราค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้องมีนมสดค่ะ นมสดพี่เน่ใช้เป็นนมสดแมกโนเลียนะคะ นมโคแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่เน่จะมาทำเป็น chestnut ลาเต้เนี่ยค่ะ ให้อร่อยได้ยังไงนะคะอ่ะเริ่มต้นนะคะพี่เน่ก็จะต้องมาทำเป็นซอสเกาลัดก่อนค่ะ ก็คือซอส chestnut นั่นเองนะคะ เราทำเอาไว้เพื่อที่ว่าเผื่อต่อไปเนี่ยคือเวลาลูกค้าสั่งอะค่ะแก้วต่อๆไปเราก็สามารถที่จะใช้เป็นซอสเกาลัดอันนี้ได้เลยค่ะ มาดูสูตรซอสเกาลัดของพี่เน่กันนะคะเราจะใช้เครื่องปั่นนะคะอ่าพี่เน่ก็จะต้องมีเครื่องปั่นค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องปั่นเป็นตัวปั่นซอสนะคะ เราก็จะใส่ตัวเกาลัดนะคะ ก็คือ สามร้อย กรัมเนี่ยค่ะ ที่เราแกะเปลือกมานะคะ เทลงไปเลยค่ะ ใส่ให้หมดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะใส่เป็นข้นจืด Teapot Extra นะคะ นี่ค่ะ หนึ่งกระป๋องเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ราดลงไปเลย โอ้โห ความมันของเขานะคะตามด้วยข้นหวาน Teapot นะคะ หนึ่งกระป๋องเช่นกันค่ะ ตามลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปให้หมดนะคะ ความหวานความมันเคล็ดลับความอร่อยค่ะอยู่ที่ตรงนี้แล้วค่ะนะคะเนี่ยค่ะ ใส่ไปให้หมดกระป๋องเลยค่ะหนึ่งกับหนึ่งนะคะทุกคนอย่าสับสนนะคะคือเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะตัวซอส chestnut ของพี่เน่ค่ะจะไม่ได้หวานมากเกินไปนะคะเราจะได้เป็นแบบ chestnut ที่มีความหอมหอมหวานหวานมันๆแบบนั้นเลยค่ะโอเคหนึ่งกระป๋องเรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปใส่เครื่องปั่นกันเลยค่ะมาค่ะ อ่าพี่เน่ก็ปั่นตัวเกาลัดกับข้นจืดข้นหวานทีพอตนะคะซึ่งเทคนิคในการปั่นของเรานะคะเราจะไม่ได้ปั่นจนถึงขั้นแบบเนียนจนแบบว่าเป็นเนื้อเดียวกันขนาดนั้นนะคะพี่เน่จะปั่นให้แบบว่ามีความคือเอ่อยังมีเนื้อเกาลัดอะค่ะกรุบกรุบให้เราแบบว่าเวลาที่เราดูดเข้าไปเนี่ยมีความแบบยังได้เคี้ยวได้แบบนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะตัวเนื้อเกาลัดนะคะที่พี่เน่ปั่นออกมาค่ะอ่ะทุกคนดูนะคะเนี่ยค่ะมันจะต้องมีความแบบยังมีเนื้อเกาลัดให้แบบหยาบๆอยู่นะจะไม่ใช่เป็นเนื้อเนียนแบบเนียนกริบแบบอย่างนั้นไปเลยนะคะจะเป็นความแบบซอสเกาลัดที่มีความตัวเนื้อเกาลัดที่ยังให้เราได้เคี้ยวหยาบๆอยู่โอเคเนาะเสร็จแล้วนะคะพี่เน่จะแนะนำทุกคนค่ะก็คือหาเหยือกนะคะมาเทเก็บเอาไว้ค่ะเพราะว่าพอทำเสร็จแล้วเราจะต้องแช่เย็นนะคะเพราะว่าคือตัวข้นหวานข้นจืดอะค่ะพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราเปิดออกมาแล้วเนี่ยค่ะ เราต้องแช่เย็นนะคะไม่งั้นอยู่ข้างนอกเดี๋ยวจะเสียเร็วนะคะเนี่ยค่ะพี่เน่ก็ได้ซอสเกาลัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมคะคือเนื้อเขาจะมีความยังมีความหยาบๆอยู่นะคะ เอาให้หมดค่ะเสียดาย มีแต่ของดีอยู่ในนี้นะคะอ่า เดี๋ยวเรามาชิมซอสเกาลัดกันนะคะว่าพอเราทำมาแล้วเราได้รสชาติเป็นยังไงค่ะ หืม หืม คือจะบอกว่าจริงๆทุกคน อันนี้คือเมนูที่ ถ้าทำได้อยากให้ทำคือเกาลัดอะเขาจะมีความแบบหนึบๆใช่ไหมคะเป็นถั่วที่มีความหนึบๆอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วมาเจอตัวข้นหวานข้นจืดทีพอตที่เราใส่ลงไปอะค่ะ มันทำให้ได้ความหวานความมันแล้วก็มีเนื้อถั่วๆที่แบบมันไม่ใช่แบบกลิ่นถั่วเนอะว่าตัวเองคือมันเป็นแบบกลิ่นเกาลัดที่มันมีเนื้อให้เคี้ยวอะเฮ้ยเลิศมากเมนูนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทำลาเต้เกาลัดกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะได้แบบชิมกันนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวพี่เน่จะมาแชร์เป็นแบบสองเมนูให้ละกันค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนอาจจะไม่ดื่มกาแฟนะคะเดี๋ยวพี่เน่จะมาทำเป็นคือนมเกาลัดเย็นนะคะแล้วก็มาทำเป็นลาเต้เกาลัดค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่เมนูนมสดเกาลัดกันนะคะพี่เน่จะใส่ซอสเกาลัดเนี่ยค่ะ chestnut sauce นะคะเรียกซะดีเลยสองออนนะคะอันนี้ก็คือแบบเราจะทำเป็นนมเกาลัดค่ะจริงๆจะบอกว่าทำใส่ขวดขายอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะซอสเกาลัดสองออนนะคะหรือว่าหกสิบมิลลิลิตร ค่ะเทลงไปเลยแบบนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็ไปใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ พอเราได้น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะ ทุกคนก็เทนมสดรสจืดค่ะ พี่เน่ใช้เป็นแมกโนเลียนะคะ เราก็เทไปเลยนะคะ ให้เต็มแก้วเลยค่ะ นี่นะคะ เชฟแค่นี้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ อันนี้คือนมสดเกาลัดนะคะ เฮ้ย จริงๆ แค่นี้ก็ได้เมนูหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเรามาทำเป็นลาเต้กันบ้างค่ะ พอเป็นลาเต้เกาลัดเมนูนี้อร่อยมากค่ะ เพราะพี่เน่ลองทำมาแล้วนะคะ เราจะใช้กาแฟสองช็อตนะคะ แล้วเราก็จะดึงน้ำกาแฟมาที่สองออนค่ะ ขอไปทำกาแฟก่อนค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้พี่เน่ก็ไปทำน้ำกาแฟมาเรียบร้อยนะคะสองช็อตแล้วก็น้ำกาแฟสองออนหรือว่า หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเป็นเมนู chestnut ลาเต้กันเลยค่ะ ตื่นเต้นละสินะคะ เริ่มต้นนะคะ พี่เน่ก็จะใส่เป็น chestnut sauce ค่ะ หรือว่าซอสเกาลัดนั่นเองนะคะ ใส่ลงมาที่สองออนค่ะ แต่ว่าก็คืออย่างว่านะคะ ใครอยากจะได้แบบว่ามากน้อยแค่ไหนคือเพิ่มรสเอาที่เราชอบได้เลยนะคะสำหรับพี่เน่คือแค่นี้จะหวานมันกำลังดีเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เทใส่ลงไปในแก้วได้เลยนะคะอ่า เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพี่เน่จะไปใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ ใส่น้ำแข็งเต็มแก้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะตามด้วยนมสดแมกโนเลียนะคะ นมสดรสจืดเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงมาที่สามออนนะคะ หรือว่า เก้าสิบมิลลิลิตร ค่ะพี่เน่ใส่เลยนะคะสามออน จึ้งนี่นะคะนมสดรสจืดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเทลงมานะคะ เวลาเทนะคะ ให้ทุกคนเทเบาๆตรงขอบแก้วแบบนี้นะคะอ่านมเขาก็จะได้ อยู่บนซอสเกาลัดค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ตามด้วยช็อตกาแฟสองออนหรือว่า หกสิบมิลลิลิตร ของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็ค่อยๆเทตามลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ อ่า เป็นไงบ้างคะ chestnut ลาเต้ของเราหน้าตาดีแล้วใช่ไหมล่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ ว่าพี่เน่เนี่ยทำซอสเกาลัดเนี่ยค่ะ แล้วพอเรามาใส่เป็นนมเกาลัด หรือว่ามาเป็นแบบลาเต้เกาลัดอะค่ะ แล้วเราจะได้รสชาติเป็นยังไงนะคะ มันจะเข้ากันยังไงบ้างนะคะ มาชิมกัน มาค่ะ ถึงเวลาชิมแล้วนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวพี่เน่โอ๊ย ยังไม่ได้เอาพลาสติกออก <laughs> อ่ะ เดี๋ยวพี่เน่เริ่มจากตัวนมเกาลัดกันก่อนเลยนะคะ มาค่ะ ตื่นเต้นเนาะ แต่จริงๆก็บอกว่าตอนกินที่เซี่ยงไฮ้คืออร่อยมาก มันแบบก็เลยอยากมาแชร์นะคะ คือซอสเกาลัดคือดีมากอะตัวเอง อืม หวานมันกำลังดีนะคะ เราคนเนาะ คนเป็นนมเกาลัดนะคะ คน เนี่ยมันจะมีความมีเนื้อเห็นปะจะมีเนื้อเกาลัดที่แบบว่า ลอยละล่องขึ้นมา หืม คือมันจะมีความหอมความหวานความมันค่ะแล้วมันก็จะมีเนื้อเกาลัดอยู่ในปากอันนี้คือแบบว่าดื่มเป็นนมเกาลัดได้เลยอ่ะเฮ้ยอันนี้อร่อยเลยอ่ะมันจะมีความหอมของเขาอ่ะนะคะแล้วก็มาได้ความหวานมันเพิ่มนะคะแล้วก็มาได้ความหวานมันเพิ่มจากทีพอตแล้วก็มาได้ความหวานมันเพิ่มจากข้นจืดข้นหวานทีพอตนะคะพี่เน่ว่ามันแบบคือมันกลมกล่อมมากๆอ่ะนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาชิมกาแฟกันดีกว่าค่ะลาเต้เกาลัดนะคะ อืมจะบอกว่า เฮ้ยแก้วเมื่อกี้คืออร่อยแล้วนะคะพอใส่กาแฟเข้าไปอ่ะ มัน perfect สุดๆโอ้ยอันนี้ก็คือเราได้ความหวานแล้วก็ความหอมกาแฟค่ะที่แบบคือเข้ามาแล้วมีเนื้อเกาลัดอยู่อะแล้วคือมันแบบมันกลายเป็นว่าเราได้เราเหมือนเรากินกาแฟที่แบบ มันหอมมันมากกว่าปกติอะมันคือมันจะไม่เหมือนปกติที่เรากินกันเอ๊ะยังไงดีเอาเป็นว่ามันไม่ปกติ <laughs> สรุปนะคะอร่อยนะคะนี่ค่ะ คนแล้วกันนะคะ คนคนคน หุยดีอะ จะบอกว่าสูตรนี้ไม่ได้หวานมากนะคะ คือหวานมันกำลังดีแล้วก็ความได้ความกาแฟเข้ามานะคะอร่อยไปลองทำเป็นอีกหนึ่งเมนูของร้านได้นะคะพี่เนตก็มาแชร์ให้ค่ะ ลองทำจากซอสเกาลัดที่ทำง่ายมากๆแค่นี้เลยนะคะแค่มีเกาลัดมีข้นจืดทีพอตเอ็กซ์ตร้ามีข้นหวานทีพอตค่ะปั่นรวมกันเนื้อหยาบๆอย่าลืมนะเตงไม่เอาเนื้อเนียนนะเอาเนื้อหยาบๆเสร็จแล้วเนี่ยใส่นมได้เป็นนมเกาลัดใส่กาแฟได้เป็นเกาลัดลาเต้รับรองค่ะว่าเมนูนี้ลูกค้าติดใจแน่นอนค่ะหน้าหนาวแบบนี้นะคะหาเมนูแบบหวานๆมันๆแบบนี้ค่ะอร่อยแล้วก็ดีกับสุขภาพด้วยนะคะไปลองทำกันดูค่ะก็ถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะหรืออยากจะมีคำแนะนำให้พี่เน่มาทำคลิปแบบไหนเมนูยังไงบอกมาค่ะคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่เน่จะได้หาเมนูอร่อยๆแล้วก็ความรู้ดีๆมาแชร์ให้อีกค่ะสำหรับวันนี้ค่ะอยากให้ลองทำจริงๆนะเตงเมนูเกาลัดนะคะซอสเกาลัดแล้วก็มาทำเป็นเมนูแบบนี้ได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะให้พี่เน่ทำเมนูอร่อยๆกับซอสเกาลัดอีกนะคะคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะอยากจะได้เมนูอื่นเพิ่มนะคะเดี๋ยวพี่เน่จะหาเมนูอร่อยๆมาทำเพิ่มให้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย